ค่ะอืม
ไปนี่เลยดีกว่าค่ะ
ไปไหนคะ
ไปสมุทรสาคร
อ่
ใครชอบช้อปปิ้
ค่ะ
า
ง
ชอบช้อปปิ้งเออ
ใครชอบช้อปปิ้งต้องไปที่นี่นะคะ พาไปสมุทรสาครค่ะ พาไปงานถูกของดีนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าทางอุตสาหกรรมนะคะ
อืม
ซึ่งมาจัดแสดงมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บูธนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด โรงงานนะคะมาที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
อื ม
กับงานนี้เลยค่ะ สมุทรสาครอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
ดีค่ะ ดีค่ะ
จากคำขวัญประจำจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์
ดงโรงงาน
คำว่าดงโรงงานนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าจังหวัดสมุทรสาครมีโรงงานอยู่เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันมีอยู่ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย แห่ง ในพื้นที่จังหวัดเพียง
อืม
แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตร เฉลี่ยใน หนึ่ง ตารางกิโลเมตร มีโรงงานอยู่ถึง หกจุดห้าสี่ แห่งค่ะ ดังนั้นนะคะ
อืม
ทุกภาคส่วนของจังหวัดสมุทรสาครไม่ว่าจะเป็นส่วนงาน ส่วนราชการจังหวัดสมุทรสาคร สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร และหอการค้าจังหวัดสมุทรสาคร จึงได้ร่วมกันจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะ ที่แสดงถึงศักยภาพของสินค้าอุตสาหกรรม ที่ผลิตในจังหวัดสมุทรสาครขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ภายใต้ชื่อ สมุทรสาครอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ณ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ตำบลมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะ ประกอบไปด้วยการจัดบูธโชว์นวัตกรรมของโรงงานนะคะ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับความรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ การจำหน่ายสินค้าราคามิตรภาพกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง บูธ จากโรงงานที่เข้าร่วมนะคะ กว่า เจ็ดสิบเอ็ด โรงงาน โดยแบ่งเป็น ห้า ประเภทด้วยกันค่ะ ได้แก่ประเภทอาหาร อ่า ประเภทเครื่องใช้ ประเภทสิ่งทอและเสื้อผ้า ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า และสุดท้ายคือประเภทยาง น้ำมัน พลาสติก สิ่งพิมพ์ และบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ พร้อมทั้งยังจัดแสดงนิทรรศการอุตสาหกรรมสีเขียวนะคะ กิจกรรมลดราคาสินค้า กิจกรรมบนเวทีของโรงงานต่างๆนะคะ การแสดงของนักเรียนและเยาวชนจากสถาบันการศึกษา เริ่มแสดงและจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยพิธีเปิดงานนะคะ จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สี่ สาม นะคะ ขอขอบคุณคุณบุญเลิศนะคะ โกมลหิรันนะคะ ผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรสาครที่ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลกับเราค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มีแขกรับเชิญมาถึงสองท่านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
คุณวินิตปิยะเมธานะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณอภิชัยเตชะนิธิสวัสดิ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
ะ
ะ
โหไม่ได้มาตัวเปล่า
ะไปเกล
ใช
นะคะ แต่ว่าขนข่องมาเยอะมาก
ค่
ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะเอากลับดูแล้ว
แต่จะกลับตัวเปล่าแน่นอน
จะกลับ
นี่หนูมาถึงนี่หนูเตรียมจริง
ยกยกให้หมดเลยครับ
ยกให้หมดเลยคุณอภิชัยบอกนะคะ
หรือเปล่าคะ
สวัสดีครั้งค่ะท่านรอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ว่าคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
อภิชัย
สวัสดีครับ
ะ
นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่างานครั้งนี้น้องเกลถือว่าเป็นครั้งแรกเลย
ใช่
ทำไมถึงจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จัดขึ้นมาเป็นครั้งแรกค่ะท่านรองผู้ว่าค่ะ
ค่ะ
ครับจังหวัดสมุทรสาครเรามี
ค่ะ
คำขวัญว่าเมืองประมง
ค่ะ
นะดงโรงงานลานเกษตร
ค่ะ
เขตประวัติศาสตร์นะครับสำหรับงานเกษตรเนี่ยเราเคยจัดไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นวาระของงานอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเรามีถึง
ค่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อย โรงอย่างที่ว่านะครับ
ห้าพันเจ็ด
ความหนาแน่นเนี่ย <coughs> ถือว่า เป็นจังหวัดที่มีความหนาแน่นของโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในระดับต้นเลยนะฮะของประเทศนะครับก็เป็นโอกาสที่จังหวัดเนี่ยจะได้แนะนำประชาสัมพันธ์นะฮะเกี่ยวกับโรงงานที่อยู่ภายในจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งมีมากมายหลายอย่างนะครับหลายชนิดตามที่เราได้เห็นนี่เป็นตัวอย่างแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ตัวอย่าง
ครับ
ค่ะ
ในงานเนี่ย การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกนะครับของอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ
นะเรามีวัตถุประสงค์ก็เพื่อประชาสัมพันธ์แนะนำโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือถือว่าเป็นการคืนประโยชน์ให้กับสังคมนะฮะ
ค่ะ
อืม
โดยที่ว่าโรงงานต่างๆเนี่ย เขาจะได้นำนวัตกรรมนะฮะนำนิทรรศการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มานำเสนอในงานด้วยนะครับนอกจาก
อ๋อ
การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆในราคาถูกนะฮะราคาโรงงานนะฮะลดแลกแจกแถมกัน
ค่ะ ถูก โอ้โห
อย่างเต็มที่เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีฮะที่จังหวัดเนี่ยจะได้ จัดนิทรรศการเพื่อรณรงค์ให้ โรงงานต่างๆเนี่ย ได้ประกอบกิจการโดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อมโดย้
โอ อันนี้สำคัญ
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะฮะเพื่อช่วยกันรักษานะฮะสิ่งแวดล้อมนะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้
ค่ะ อืม
<coughs> เราจะเห็นว่า จังหวัดที่เป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เราจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม มลภาวะ
มลมลพิษต่างๆ
มลพิษ
ค่ะ
นะครับ
ต่างๆค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่เราจะได้เชิญชวนประชาสัมพันธ์โรงงานต่างๆเนี่ยได้หันมาประกอบกิจการโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
อา ค่ะ คือที่สมุทรสาครก็ก็คือจริงๆว่าผู้ประกอบการก็ร่วมมือกันอยู่แล้วในเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ปล่อยจากโรงงานหรืออากาศต่างๆตอนนี้เราก็ทำไป
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ครับ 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 อันนี้ ครับ
ควบคู่กันไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ควบคู่กันไปนะครับควบคู่กันไปครับ
ค่ะนะคะ อืมน้องเกล
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
น้องเกลคุ้นเคยสินค้าไหนบ้างที่เราเคยแบบเป็นเป็นสินค้าที่เราคุ้นๆทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ เยอะมากอย่าง
เออ
อันนี้เลยค่ะ
น้ำจิ้ม
ค่ะ
พันท้ายนรสิงห์
นะ
อ่านี
พันท้ายนรสิงห์
อันนี
่นะคะ
้
ครับ
ก็มีมาในงานนี้เหมือนกัน
อืม
ครับ
ใช
ใช่ไหมคะ
่
อ่าท่านคุณอภิชัยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าสินค้า
ฮะ
มีอะไรบ้าง
ที่เรามาโชว์ในงานนี้มีทั้งหมดกี่บูธแล้วเราแยกประเภทไหมคะเออเป็นกี่โซน
แบ่งเป็นกี่โซน
ครับ ก็จะเรียกว่าแบ่งเป็น ห้าบวกหนึ่งก็ได้นะ
ห้า
ค่ะ
ครับ
บวกหนึ่ง
ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่พูดพูดมาแล้วแต่ว่าเน้นก็คืออาหารเป็นหลักเกิน
อาหาร
ค่ะ
ครึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
อาหารเราก็แบ่งเป็นสองส่วนนะฮะเป็นที่เป็น
ค่ะ
frozen แล้วก็เป็นทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ใช่ครับ
จะมีเสริมก็เป็นพวกอาหารเสริมที่เข้ามานะครับ
มีอาหารเสริมด้วย
ในสมุทรสาครจริงๆเรามีหลากหลายจริงๆนะครับสินค้าบางประเภทเนี่ยถ้ามองไปแล้วเนี่ยบางทีไม่มีขายในไทย
ค่ะ เออ บางทีเราไม่
ค่ะ
นะครับ
รู้จักแต่จริงๆเป็นสินค้าที่เราส่งออกต่างประเทศ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
รู้จักดี
ใช่เลยนะฮะอันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไส้กรอกปลาอะไรต่างๆเนี่ยจากทูน่านะครับผลิตจากเนื้อปลา
ค่ะ นี่ เป็นเป็น
ทูน่าเห
ทูน่า
ไส้กรอกแต่เป็น
รอ
ใช่
ทูน่า
ใช่ครับ
สีขาวนี่ป่ะคะ
สำหรับคนรักสุขภาพใช่น้องเกลทานแล้วอร่อย
ใช่เลย นะครับ นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกปูอัดที่แปรรูปจากทะเลนะอันนี้เราจะคุ้นเคยกันอยู่แต่อาจจะ
นี่ค่ะ อ่าค่ะ
ปลาทูน่า
มีแบบหลากหลายรูปแบบไป
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเรื่องของไส้กรอกก็มีอีกไฮไลท์หนึ่งจะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นไก่ก็แปรรูปในสมุทรสาครด้วยแล้วก็มีเต้าหู้
ค่ะ มีหมด
นะฮะ
เต้าหู้
อันครับ
อืม
อันนี้จะเป็นโอท็อปอยู่บ้านแพ้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
อา
ครับที่บอกห้าบวกหนึ่งก็คืออีกหนึ่งก็คือเรามีโอท็อปเข้ามาด้วยนะครับโอท็อปที่เป็นไฮไลท์ของสมุทรสาครนะฮะแล้วก็งานเนี้ยจริงแล้วห้ามพลาดเลยนะฮะเพราะว่าที่สภาบูธสภาอุตสาหกรรมเรามี
อ๋อรวมด้วย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงไฮไลท์ก็คือครึ่งวันครึ่งราคานะครับ
อ๋อเหรอคะ
ช่วง สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ
โอ้โ
มาได้เลย
อืม
ฮชอบตรงนี้
นะครับ แล้วก็
ถูก คือราคาโรงงานแล้วยังลดไป
<laughs> อา
แล้ว
อีก
ครึ่ง
เรา
ห้าสิบ
ลด
ราคา
ครับ
ลดไปอีกครับ
อีก
แล้วก็สิ่งในในวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะฮะก็
ค่ะ
ค่ะ
เชิญจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ไปทำบุญต่อได้เลยด้วยนะครับ
โอ้จริงๆทำบุญแถวๆนั้นก็ได้เนาะไปชอป
ค่ะเออซื้อไปทำบุญเนาะ
ครับ
ปิง
ครับ
นะคะ
แล้วก็
มีวัดเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อื
สมุทรสาคร
ใช่ครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยสินค้าของเรานะครับ
มค่ะ ค่ะ
ไม่มีถูกกว่าที่ไหนในประเทศไทยอีกแล้วนะครับในงานนี้ถูกที่สุดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อย่างเนี่ยพันท้ายนรสิงห์อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ลดราคาปกติเราไปซื้อใช้อยู่แล้ว
ดังนั้น ลดราคาครับสามถึงสี่
ค่ะ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอืม
ค่ะและอย่างประเภทที่เป็นนวัตกรรม
ครับ
มีอะไรบ้างคะที่แบบน่าจะเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจ
ครับก็จริงแล้ววันนี้
ค่ะ ลองดูไหมคะฝั่งนู้น
ไม่เห็น
ค่ะ
จะเป็นพวกหูฉลาม
อ่
อ๋อ
กระป๋อง
า
อ๋อ
นะฮะที่แบบว่าจริงแล้วในไทยไม่ได้มีขายนะครับ
ค่ะ
อันนี้ส่งออก
ส่งออกไปจีนเป็นหลักเลย
ไปจีนเป็นหลัก
ครับจีนไต้หวันนะครับเป็นหลัก
อืม ค่ะ
แต่ในในวันงานที่เปิดตัวตะกี้ในวิดีโอมีเห็นไป
ค่ะ มีเห็นนะคะคือคือ
นะครับอันนั้นก็เป็นนวัตกรรม
คืออันเนี้ยคือได้
นะครับ
ได้ลองทานแล้วคือปกติเราไปทานหูฉลาม
ครับ
เราก็เข้าไปในภัตตาคาร บางทีเราไม่สั่งก็ ก็ราคาสูง บางทีเราอยากจะทานอยู่บ้าน แต่อันนี้คือใส่กระป๋องแล้วก็เข้าไมโครเวฟทานได้เลย
ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือส่งออก แต่ว่ามีในงานนี้
คือใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าหลายๆตัวที่เกี่ยวอาหารจริงๆมันมีนวัตกรรมแฝงอยู่เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเรามองไม่เห็นนะครับนะฮะคืออย่างต้องบอกว่าหลากหลายสินค้ากว่าจะได้ออกมาเป็นสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยวิจัยแล้ววิจัยอีก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเรื่องการคงให้รสชาติสีอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้
อืม อืม ค่ะ
ก็การพัฒนาของเครื่องจักรด้วยใช่ไหมคะ
นะฮะให้มันคงอยู่ ใช่ครับใช่
อ๋อ ที่ที่เอ่อที่เราบอกว่าหลากหลายเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าที่ที่โรงงานที่สมุทรสาครเนี่ยผลิตตั้งแต่ต้องบอกว่าข้างในอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ชุดชั้นใน
ครับ
ยันข้างนอก
ยันข้างนอกยันของกินศีรษะจรดปลายเท้าอย่างตรงนั้นน่ะเป็นรองเท้าที่เรา
ใช่เลย
อันนี้รองเท้าครับ
คุ้นเคยกัน
ค่ะ
ครับ
ก็คือผลิตที่นี่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็มีมาจำหน่ายในงาน
ตรงนี้มี
ครับ
นี้อย่าง
รองเท้า
ครับ ครับ
ที่ดูนี่นะคะเห็นไหมคะเป็นยี่ห้อที่พวกเราคุ้นเคย
อา ใช่เลยครับ
ครับ
กันแต่เราไม่ทราบว่าผลิตที่สมุทรสาคร
ฮะ ครับ
ครับ
อัน
แบรนด์ดังๆก็ยังผลิตผลิตในสมุทรสาครนะฮะแบรนด์ดังๆที่จำหน่ายอยู่ในตลาดครับ
ที่นั่น นะคะ แล้วก็มาลดพิเศษจริงๆอยู่ที่นี่นะคะแล้วด้านนู้นค่ะท่านรองผู้ว่าคะเห็นกล่องเขาเรียกว่ากล่องอะไรนะคะเหมือนแบบ
ครับ ครับ อันนี้ของสภาอุตสาหกรรมนะฮะฮะ
สภาอุตสาหกรรมอาคุณ
ครับ
ครับ
อภิชัย
ใช่ไหมคะ
ก็ได้
คือกล่อง
ของครับ
ความร่วมมือจากสมาชิก สมาชิก
ค่ะ
ครับ
เราเยอะเลยนะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
สมุทรสาคร ก็จะ เอ่อ อันนี้เราเรียกว่ากล่องยังชีพนะฮะ
เห็นว่ารวมผลิตภัณฑ์
ค่ะ
กล่องยางชีพ
ก็ยัง
กล่องยังชีพนะคะทุกคน
มีอะไรบ้างน้องเกลนำเสนอหน่อย
ครับ
อืม
ก็วันวัน
ท่านรองผู้ว่าเดินมา
ครับ
นี้ก็ได้เอาเอา
ค่ะ
เอามาให้กับ เอ่อ ทาง ทางรายการด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในกล่องเนี่ย
ค่ะ
จะมีอะไรบ้างเอ่ย
ถ้าถ้าดูไปนะฮะ ก็มีตั้งแต่ เอ่อ สินค้าที่เป็นแช่แข็งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น เอ่อ พวกปูอัดนะครับ
ค่ะ
มีอันนึงที่เป็นอ่า
มีนม
มีหอย อ่า อันนี้เป็น เป็น เอ่อ
อันนี้
หัน หันหลังได้ครับ
อุ๊ยอันนี้ดิฉันทานแล้ว
อ่าเป็น freeze dry เป็นเห็ด
เห็ดกรอบ
เห็ดกรอบ
กรอบนะครับ
อร่อยอร่อย
แล้วก็มีผลไม้ freeze dry ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม้แขวนเสื้อก็ผลิตในสมุทรสาคร
ค่ะ
พี่ปอ
ก็มี
ไม่อยาก
ทานยัง
นะครับ
จะบอกนะคะ
คะไม้แขวนเสื้อ
ครับ
หลอด
ใน
ลงไป
ไฟเราก็ให้
นี้
อุ๊ยไม้แขวน
นะครับ
ฮะ
ยังมีไม้แขวนเสื้อ
เสื้อกรอบแกป้า
ไม้แขวนเสื้อครับอันนี้
ไม้แขวนเสื้อนะครับ
อร่อย
ฮะ
นั่นแหละยังมีไม้แขวนเสื้อ
ค่ะ
ฮะ
นะคะ
รู้สึกอาจจะมีหลอดไฟด้วยนะฮะในนั้น
ก็คือ อ๋อมีด้วยก็คือรวมหมายความว่ากล่องนี้เนี่ย
กล่องยังชีพจริงๆเลยอ่ะ
ครับเทปกาวมี
คนที่ไปเที่ยวงานมี
มีเทป
มี
หมดนะ
กาวด้วย
ไหมคะคุณอภิชัย
อันนี้อันนี้ผลิตในจังหวัดสมุทรสาครทั้งทั้งหมด
หมดเลยนะฮะ
ก็คือเรารวมไว้เป็นตัวอย่างว่าอัน
นะฮะ ครับ
ใช่
อันนี้
นี้
ครับ
เป็นตัวอย่างครับ
ที่ผลิตในสมุทรสาคร
ค่ะ
ก็คือเอามาโชว์แต่ว่าใน
ใช
ใช่
งานมีไหมคะกล่องยังชีพนี้
่
อ่า มีครับที่สภาอุตสาหกรรมนะครับ
มี ที่บูธของสภาอุตสาหกรรม
เดี๋ยวเราอาจจะเอานำไปเล่นเกมกันนะครับ
ดีอ่ะ
อ่ามีเล่น
ครับ
ดีนะอย่างแพ็ค
เกมแล้วก็แจก
ครับ
เนี้ยเท่าไหร่อะคะ
เอ่อไม่ทราบมูลค่า
ค่ะ ประเมิน
ทราบเลย
เลยไม่
อันนี้ก็คือ
ใช่ไหม
ได้บวกมา
เอารวมไว้ให้
น่าจะหลายร้อย
ฮะ
ให้คนในงานให้คนในงานคือ
อยู่นะฮะ
อืม
มีหมดเลยของใช้ไม้แขวนเสื้อสก๊อตเทปอาหารการกินรวมหมดเลย
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
นะคะอย่างที่บอกนี้
ก็งานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ห้ามพลาดจริงๆ
ห้าม
ห้ามพลาด
ค่ะ
พลาดครับ
เพราะว่าต้องถือว่าเป็นงานแรกท่านรองผู้ว่าคะเดิม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยปกติสมุทรสาครก็จะจัดเป็นงานใหญ่งานรวม
ครับ
ก็จะมีทั้งอาหารทะเลผลไม้
ฮะ
สินค้าอุตสาหกรรมแต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขา
ค่ะ
เป็นครั้งแรกครับ
แยก คืออาหารทะเลเขาก็มีงานของเขา
ฮะ
งานผักผลไม้ก็งานหนึ่ง
ค่ะ
ก็แยกไป
งานอุตสาหกรรมครั้งนี้ก็เป็นงานใหญ่แยก
ครับ เป็นงานเฉพาะครับ
เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดมีทั้งหมดกี่บูธนะคะในงานนี้
ร้อยกว่าบูธนะฮะ
ร้อยยี่สิบกว่าบูธ
ร้อย
ร้อยกว่า
ครับ
ยี่สิบกว่าบูธนะคะ
บูธครับ
ครับ
ฮะ
อย่างที่เมื่อเมื่อสักครู่ได้เกริ่นไปก่อนเข้ารายการอย่างเช่นมุ้งลวดอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่ดิฉันได้ไปแฮปมาแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
ฮะ
ที่บอกว่า
<laughs> ไปหามาแล้ว
ใช้คำว่าแฮป
แฮปเลยเหรอคะพี่ปอ
<laughs>
ตาย
คือขอเขาด้วยความกรุณา
อ๋อนี่ไงหรือเปล่า
คือเป็นมุ้งมุ้งลวดที่แบบเป็นนวัตกรรม
อ๋อไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ที่สามารถคือยุงเนี่ยมาเกาะแล้วน็อกสลบ
นอกเลยครับ
แต่ว่าคนไม่เป็นไร
คนไม่เป็นไรนะฮะคนไม่เป็นไรครับ
คนไม่เป็นไรนะคะและยังมี
แล้วอยู่ได้หลายปีนะฮะอยู่ได้หลายปี
แล้วอยู่ได้หลายปีด้วยแล้วก็จะมีมุ้งลวดสำหรับเขาเรียกว่ากันการตะกายของสัตว์
ครับ
ค่ะ
ครับ
เลี้ยงอ่ะจะไม่
อ่า
อ่า
ขาดบ้านใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรเงี้ย
ไม่ขาด ครับ
คือมันจะมีความทนทานอันนี้นะคะ
อันนี้ก็ถือเป็นนวัตกรรมนะฮะในการ
นวัตกรรม
นวัตกรรม
ผลิตครับ
เพราะฉะนั้นมีหลากหลายค่ะมี
ค่ะ
ครับ
ทั้งอาหารมีทั้งนวัตกรรมมี สินค้ามากมายเลย อยากให้ท่านรองผู้ว่าฝากไว้หน่อยค่ะงานนี้
ครับ ก็งานนี้จะมีตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ค่ะ
ถึงวันที่ สอง สิงหาคมนะฮะซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะฮะวันเข้าพรรษานะฮะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
สาม วันด้วยกันเวลาตั้งแต่ สิบนาฬิกา
ค่ะ
ถึง สองทุ่ม
ค่ะ
นะครับ
ที่โรงเรียน
สถานที่ก็ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับสถานที่
กว้างขวาง
หาง่ายครับกว้างขวางนะครับ
มีมีหลังคา
มีหลังคา มีโดมเรียบร้อยช่วงนี้ฝนตกนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ไป
ค่ะ
ค่ะ
สถานที่จอดรถก็เราสามารถจอดได้ที่ศาลากลาง
ทางไหนคะท่านค่ะ
เข้า
จังหวัด
ออกเข้าไปทางใกล้ๆศาลากลางเข้าไปในเมืองใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับเข้าไปในเมืองนะฮะก็สถานที่หาง่ายครับ
อื ม ค่ะติดถนนเลย
ครับเราจอดรถที่ศาลากลางจังหวัดแล้วก็เดินไปนิดเดียวนะฮะฮะ
นิดเดียวค่ะ แนะนำค่ะ ควรจะเอารถเข็นไปนะคะวันนั้นที่ฉันไปงานแถลงข่าว
ครับ
<laughs> หอบกลับไม่หมด คือไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้
ครับ ฮะ
ครับไปแฮปรถเข็น
นะคะ
ครับ
ที่อื่นมาก่อนก็ได้นะ
รู้จริงเรื่องพี่ปอ
เออ
ควรจะเตรียมไปนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆ
ครับ
เพราะ
ฮะ
สินค้าที่เราคุ้นเคยกันราคาถูกไม่มีเท่านี้อีกแล้วนะคะแหมวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ขอฝากเบอร์ไว้นิดนึง
มากๆอ่าน้องๆ
ครับ
ขอฝากเบอร์ไว้นิดนึงค่ะ
เกลบอก เนาะเผื่อคนโทรถาม
ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ สามเจ็ดเจ็ด เก้าแปดสี่สาม ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะจูงมือกันไปนะน้องเกลเราไปช้อป
แน่ ค่ะ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ปิ้งกันขอบคุณท่านรองผู้ว่าขอบคุณคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อภิชัย
ค่ะ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
นะค
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ต้องไปต้องจัดค่ะสาวๆนะ
ถูกคือท่านนี่ได้รู้ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้นะฮะ
พี่ปอจริงๆ
<laughs> มีขนมแบบมาการองด้วยนะ อย่างขนมนี้ก็มี
จะบอกว่าดีมากนะไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วไปถวายพระก็ได้นะคะ
ค่ะ
โอ้จริงจริง
ค่ะ
เออ
ใช่
จริงไปจัด
เพราะก็ซื้อได้เยอะ ซื้อได้เยอะทำบุญได้
เออมากระลองลม
ไปจัด
เยอะช่วงเข้าพรรษา
บัน
ค่ะ
เนาะถวายท่าน
อืมใช่ค่ะแนะนำ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ร้านอาจจะดูเป็นสไตล์ยุโรป แนวฝรั่งเศสวินเทจนะคะ แต่ว่าข้างในเป็นอาหารไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอร่อยด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามากินด้วยกันค่ะ
ค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า